สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมารู้จักชื่อสัตว์กันนะคะ เราไปดูสัตว์ตัวแรกกันเลยค่ะ ปลา ปอ ลอ อา ปลา เขียนแบบนี้นะคะ เด็กๆอ่านตามครูรักด้วยค่ะ ต่อไปคำว่ากวาง กอ วอ อา งอ กวาง อ่านว่ากวาง ต่อไปค่ะ ไก่ กอ ไอ ไก่ ไม้เอก ไก่ อ่านว่าไก่ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ คำว่าหมา หอ มอ อา หมา อ่านว่าหมา ต่อไปค่ะ ผ้าปู ปอ อู ปู อ่านว่าปู ภาพต่อไปเลยค่ะ หอย หอ อ ยอ หอย อ่านว่าหอยนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ ม้า มอ อา มา ไม้โท ม้า อ่านว่าม้านะคะ ต่อไปค่ะ ภาพชะนี ชอ อะ ชะ นอ อี นี ชะนี ต่อไปค่ะ เสือ สอ เอือ เสือ ภาพนี้อ่านว่าเสือนะคะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้กระต่าย กอ รอ อะ กระ ตอ อา ยอ ตาย ไม้เอก ต่าย กระต่าย ภาพนี้อ่านว่ากระต่ายนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ช้าง ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง อ่านว่าช้างนะคะ ภาพต่อไปค่ะ เหยี่ยว หอ ยอ เยีย วอ เหยี่ยว ไม้เอก เหยี่ยว ภาพนี้อ่านว่าเหยี่ยวนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คือจระเข้จอ รอ อะ อ่านว่าจระ ขอ เอ เข ไม้โท เค จระเข้ค่ะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านได้แล้วนะคะ เด็กๆก็นำภาพสัตว์ที่เด็กๆชอบในนี้นะคะ วาดลงในกระดาษ แล้วก็เขียนชื่อสัตว์ด้วยนะคะ